สวัสดีครับทุกทุกท่าน วันนี้อาจารย์จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับสำนักปฏิบัติธรรมศูนย์ไตรสิกขา ฟลอริดาครับ ซึ่งตอนนี้ทางศูนย์ก็ได้เปิด สำหรับเนกขัมมะเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเรียบร้อย หลังจากที่อาจารย์กลับจากเมืองไทยนะครับ ยี่สิบแปด ตุลาถึง หก นะครับ พฤศจิกา อันนี้คือคอร์สที่เราจัดขึ้น ซึ่งอาจารย์ตั้งใจจะให้คอร์สเนี่ยเป็นสำหรับศิษย์เก่าโดยเฉพาะ ศิษย์เก่าที่เคยเรียนกับอาจารย์มาก่อน เราจะเน้นไปที่สภาวะแล้วการปฏิบัติ คอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่เอาจริง ลุยเช้าสายบ่ายค่ำ แต่จะคุยกันแต่ละรอบนิดๆหน่อยๆ บางทีอาจจะคุยวันหนึ่งรอบเดียว คุยกันเรื่องสภาวะ ถ้าไม่มีใครมีปัญหาอะไร อาจารย์อาจจะให้การบ้าน แล้ววันนี้ยิงตรงกันเลยปฏิบัตินะครับ อาจจะกินง่าย อยู่ง่ายนะครับ ภาวนามาก เพราะอาหารอาจจะมีไม่เหมือนทุกทุกคอร์ส แต่ก็จะมีอาหารบริบูรณ์ ขนมบริบูรณ์ ทุกอย่างบริบูรณ์ แต่จะเน้นไปที่การปฏิบัติคนเก่าที่สนใจจะลุยเช้าสายบ่ายค่ำ เน้นไปที่ปฏิบัติ ถ้าท่านสนใจจะมาต่อยอดต่อเนื่องนะครับ ยี่สิบแปด ตุลาถึง หก พฤศจิกา แล้วก็คอร์สเดือนพฤศจิกาปลายเดือนก็เปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วคอร์สที่สาม ช่วงธันวากับมกรา ช่วงนั้นเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทย เป็นคอร์สภาษาอังกฤษ ถ้าใครสนใจจะเข้าร่วมคอร์สภาษาอังกฤษ หรือมีแฟน มีเพื่อน มีคนรู้จักที่สนใจจะเรียน แล้วก็ปฏิบัติธรรมตามแนวทางเถรวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อการพ้นทุกข์ไปที่จิตเจตสิกรูปและนิพพาน เป็นสะพานบุญบอกต่อแชร์ต่อให้คนได้รู้แล้วก็มาปฏิบัติด้วยกันได้นะครับ แต่คอร์สเดือนตุลา ยี่สิบแปดถึงหก พฤศจิกาเป็นคอร์สเข้มสำหรับคนปฏิบัติ คำว่าเข้มหมายถึงเราลุยกันปฏิบัตินะครับ เน้นกันที่ปฏิบัติมุมใครมุมมัน จะรับไม่เยอะครับ รับไม่เกิน สามสิบ คน รับเฉพาะคนที่สนใจจริงๆ แล้วอยากลุยปฏิบัติจริงๆ แล้วก็มีคำถามเรื่องสภาวะธรรม คนไหนสนใจนะครับ สนใจลงทะเบียนได้เลยนะครับ มีทั้งหมด สาม คอร์ส แต่คอร์สที่หนึ่ง เดือนตุลาเป็นคอร์สศิษย์เก่าที่ต้องการที่จะปฏิบัติแล้วใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และก็เข้มข้นเรื่องการปฏิบัตินะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน ท่านใดที่สนใจก็เชิญลงทะเบียนได้ในลิงก์ที่แนบมาได้เลยครับ สาธุ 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 อนุโมทามิครับ